ย้อนว่าฟ้าบ่ได้สร้างมาให้ครองคู่ ย้อนสวรรค์เพิ่นแกล้งให้เฮาแยกกัน สร้างให้เฮาสองคนต่างเผ่าพันธุ์ สองเฮานั้นฮักกันบ่ได้ โตจริงอ้ายคือพญานาคา
วันนี้ทำแกงคั่วสับปะรดใส่หอยแมลงภู่กันค่ะ อันดับแรกเราจะคั่วพริกแกงกันก่อน เริ่มจากเทกะทิใส่หม้อเล็กน้อย ตามด้วยพริกแกงใต้ เราจะคั่วจนพริกแกงละลายและกะทิแตกมันนะคะ แล้วจึงค่อยเทกะทิที่เหลือตามลงไปค่ะ เมื่อกะทิกับพริกแกงละลายเข้ากันดีแล้ว ให้เราใส่สับปะรด ต้มทิ้งไว้ 10 นาทีให้สับปะรดเปื่อย แล้วจึงใส่หอยแมลงภู่ที่ลวกสุกแล้วลงไปค่ะ ต่อไปเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก และน้ำปลาค่ะ เมื่อชิมรสชาติได้ตามต้องการแล้วก็ให้ใส่พริกชี้ฟ้า ตามด้วยใบโหระพาค่ะ ตั้งไฟต่ออีกหน่อย เพียงเท่านี้แกงสับปะรดใส่หอยแมลงภู่ของเราก็พร้อมตักใส่ชามเสิร์ฟแล้วค่ะ ทั้งนี้ในส่วนของการปรุงรส อย่าลืมที่จะชิมสับปะรดก่อนด้วยนะคะว่าหวานหรือเปรี้ยว เพราะหากหวานอยู่แล้วก็ให้ลดการใส่น้ำตาล หรือถ้าเปรี้ยวมากก็ไม่จำเป็นต้องใส่น้ำมะขามเปียกเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงสับปะรดหอยแมลงภู่ที่รสชาติเปรี้ยวหวานเข้มข้นอร่อยมากค่ะ เมนูของเราวันนี้คือปลาร้าทรงเครื่องค่ะ วิธีทำไม่ยากเลย ก่อนอื่นทำการลวกหน่อไม้ เมื่อหน่อไม้ของเราสุกแล้วก็จะตักสะเด็ดน้ำพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเทกะทิลงใส่หม้อได้เลย ตามด้วยการใส่เครื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียม หอมแดง ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็กระชายค่ะ ใส่เครื่องครบแล้วเทน้ำปลาร้าตามลงไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันจนส่งกลิ่นหอม ก็ให้เติมกะทิที่เหลือลงไปเพิ่ม ต่อด้วยการปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อย แล้วจึงใส่ปลาดุกค่ะ เมื่อปลาของเราเริ่มสุกให้ใส่หน่อไม้ ตามด้วยมะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว และใบมะกรูดอีกนิด ใช้ทัพพีคนผักเบาๆค่ะ เพื่อให้ผักของเราเนี่ยสุกทั่ว ตั้งไฟต่อจนเดือดก็ใส่พริกได้เลย เพียงเท่านี้ปลาร้าทรงเครื่องของเราก็พร้อมตักใส่ชามเสิร์ฟแล้วค่ะ ซึ่งใครจะทำเมนูนี้นะคะ ต้องจำไว้ว่า หลังจากใส่ปลาดุกแล้วเนี่ยห้ามคนเลย เพราะว่ามันจะทำให้เหม็นคาวนั่นเองค่ะ สุดท้ายอย่าลืมใส่พริกขี้หนู เพื่อตกแต่งให้สวยงาม และเอาใจคนชอบทานลูกโดด เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาร้าทรงเครื่อง ตักข้าวมากินด้วยกันนะคะทุกคน ทุกคนคะวันนี้แม่เราเข้าครัวเองทำเมนูหมูสามชั้นต้มปลาเค็ม ซึ่งเป็นเมนูประจำบ้านของเราเลยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเคยมีใครทานเหมือนกันไหม ยังไงตามมาดูวิธีทำกันนะคะ อันดับแรกแม่ใส่กระเทียมสับลงในหมูสามชั้น ตามด้วยซอสปรุงรส คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วหมักทิ้งไว้ ในระหว่างที่รอหมักหมูค่ะ แม่เอาปลาช่อนทะเลแห้งมาแช่น้ำ เมื่อปลานิ่มแล้วก็นำมาล้างให้สะอาด จากนั้นนำปลาลงทอดในน้ำมันค่ะ ซึ่งแม่บอกว่าให้กึ่งทอดกึ่งคั่วนะคะ ไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าปลาของเราเนี่ยจะสุกเหลือง และถ้าหากน้ำมันน้อยเกินไปก็ให้ใส่น้ำมันเพิ่มค่ะ เพื่อที่ปลาของเราจะได้สุกทั่ว หลังจากทอดปลาเสร็จค่ะ ให้เทน้ำมันออก ทั้งนี้ไม่ต้องตักปลาขึ้นนะคะ เพราะเราจะเอาหมูสามชั้นลงไปผัดในกระทะเดิมเลย โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะผัดแบบแยกส่วนก่อน พอหมูสุกพอประมาณแล้วก็ให้ผัดรวมกับปลาได้เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จากนั้นแม่เอาน้ำมาเทใส่กระทะค่ะ เพื่อล้างรสชาติที่ติดอยู่ตามกระทะนั่นเอง แล้วจึงค่อยเททุกอย่างใส่หม้อ ต่อด้วยการใส่น้ำลงไปเพิ่มค่ะ แล้วเราก็จะตั้งไฟต้มไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูจะเปื่อย ซึ่งเมนูนี้เนี่ยเราจะไม่ปรุงอะไรเพิ่มเลย เพราะเราจะได้ความเค็มธรรมชาติจากตัวปลาอยู่แล้วค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูสามชั้นต้มปลาเค็มของเรา ซึ่งรสชาติกลมกล่อมหอมอร่อย น้ำซุปสดคล่องคอมากๆ ไม่แน่ใจว่าคนที่ไม่เคยทานจะจินตนาการรสชาติออกไหม แต่เราอยากบอกว่ามันเป็นเมนูที่อบอุ่นมากๆ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมจังเลยค่ะ
ใครชอบกินแกงเห็ดตามมาดูกันค่ะ วันนี้เราใช้เห็ดถึง 5 อย่างเลยด้วยกัน เริ่มแรกเทน้ำใบยะนางใส่หม้อค่ะ จากนั้นใส่พริกตำลงไป ใครชอบทานเผ็ดก็เพิ่มพริกได้อีกนะคะ ตามด้วยหอมแดง และน้ำปลาร้าค่ะ คนสักนิดรอจนน้ำเดือดแล้วใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดฟางค่ะ เห็ดหูหนู อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ใครรู้ช่วยบอกทีค่ะ และสุดท้ายเห็ดเข็มทอง ต้มต่อจนกว่าเห็ดจะสุก เมื่อเห็ดของเราเริ่มสุกดีแล้วให้ใส่ชะอมค่ะ ตามด้วยใบแมงลัก คนให้เข้ากันอีกสักนิดก็ปิดไฟได้เลย เพียงเท่านี้แกงเห็ด 5 อย่างของเราก็พร้อมใส่ชามเสิร์ฟ โดยสูตรนี้เราจะไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ เพราะว่ามีความเค็มจากน้ำปลาร้าแล้ว เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลย ยิ่งถ้าได้กินคู่กับข้าวไข่เจียวบอกเลยว่าอร่อยลงตัวมากๆค่ะ
อยากสิโทรไปสั่งก๋วยเตี๋ยวจากดาวอังคารมาแจกไทยบ้านกิน อยากสิไล่ไปหาเมสซี่กับโรนัลโดว่าสุมโตเป็นประธานพาป้ายในได้บ่อยากไปเกาหลีหาขายปิ้งปลาคอ อยากจ้างหมอลำรอยคณะมาเบิ่งคนเดียว <laughs> ก็เป็น